ช่างคะแล้วพฤติกรรมการขับขี่แบบไหนคะที่จะทำให้เทอร์โบเสียเร็วหรือว่ามีปัญหาคะ
ครับอ๋อก็คือจริงๆแล้วก็มันก็ บริษัทผู้ผลิตนะเขาก็ผลิตเครื่องยนต์มาแล้วก็เขาได้ทดสอบแล้วนะ ว่า <coughs> ใช้ได้เต็มที่นะก็คือติดแต่นี้ว่าถ้าเกิดเราจะถนอมมันนะ ก็มีก็คือเราคือตอนแรกก่อนที่เราจะออกรถนะ เราก็ควรจะมีการ warm เครื่องก่อนคือเราอาจจะสตาร์ทนะ warm เครื่องไว้สัก1-2 นาทีคือให้น้ำมันเครื่องขึ้นไปเลี้ยงเทอร์โบเลี้ยงชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ต่างๆให้เรียบร้อยก่อนถึงจะออกรถนะฮะแล้วหลังจากที่เราจะหยุดรถหรือว่าเราจะเลิกใช้งานนะเราก็ควรจะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณ10ประมาณ สัก3 นาทีนะก็คือเพื่อต้องการที่จะให้ลดอุณหภูมิในตัวของเทอร์โบเนี่ยนะฮะ เพื่อให้มันเย็นลงก่อนนะฮะ แล้วถึงจะดับเครื่องก็เป็นการถนอมเทอร์โบได้เหมือนกันนอกจากที่ว่าเราจะดูแลเรื่องกรองอากาศเรื่องน้ำมันเครื่องแล้วนะฮะอันนี้ก็อีกอย่างก็คือเกี่ยวกับเรื่องผู้ใช้ถ้าเราอยากจะถนอมมันเราก็ทำตามที่บอกนะฮะก็คือ แต่บางคนเขาก็จะติดตัว relay timer เพื่อที่การหน่วงมันคือสาเหตุที่มันพังมันก็มีนะก็คือลักษณะว่า เทอร์โบเนี่ยเวลาวิ่งวิ่งไปมันเวลาเราหยุดทันทีนะความร้อนสะสมในตัวเทอร์โบมันจะสูงขึ้นนะก็คือร้อนคือจากเดิมเนี่ยมันประมาณ100 องศาเนี่ยมันจะขึ้นเป็น300เลย มันทำให้น้ำมันเครื่องที่อยู่ในเทอร์โบนะเกิดการ ไหม้ก็คือการเผาไหม้น้ำมันเครื่องคือมันไหม้เพราะความร้อนที่สะสมนั่นเองตัวนี้มันก็จะเป็นยางเหนียวเป็นฟิล์มเป็นคราบเกาะที่แกนนะทำให้แกนมันสึกหรอได้